ในกระชัง
ดูดะตาตรูเจ้าโจร
เริ่มสนามไหมว่าถ้าก็เดิม
เอ้ยไม่เคยได้ขอตะเปลืองหนู
ถอดเสื้อออกเลยลงไปเลย
โอ้ย
ไหนนะโทรศัพท์ตามมาไหน
แหละ
มิด
เอาไอ้นี่ลงก่อนแล้วก็ ประโมล แยงมาข้างๆได้อะ
โยมตุน้องจรุงนี่เสิ
เข้าไปหา
ท่อน้ำโอ้ยท่อน้ำลิ
นั่นน่ะท่อน้ำไอ้นั่นน่ะดูดน้ำ
ปั๊ม
ไม่ใช่มันไม่ถึงดินเนอะ
อยากซื้อนม
ออกเสร็จเดี๋ยวจะปล่อยพวกนี้ลง เดี๋ยวซื้อมาใส่ใหม่อีก
แดงกรมนี่แจงตัวนี้รถเลยน้องยังได้เนี่ยสกัดครับ
ไม่ที่ลากไม้น่ะก็ใส่ตรูไว้ เวลาเอาไปกินมันก็ง่ายอีก
นั่นเลยจะเอาไปใส่ตรูไว้
มันจะเอามันออกก่อน
ที่มันให้ที่
ลายนะ นี่มันต้องติ้งโยมากโล
นู่นปลานะ ไหนอะ
อ๋อไอ้ตัวนั้นไม่เอาเหรอ จะใส่กระชัง
โอ้ยมันเอาเต้ที่อ้อนี่ลองปั้นนี่เฮ้ยไม่ใช่ตู้เต้เนี่ยขนาดมากระดับ
ราคาซื้อ
มา
ผมที่ได้มาจะได้อาดกประเทศ
มืดปลาตัวใหญ่ เข้าไปแล้ว เพียงมันได้มาเรามาจับปลานี่เร็ว เร็ว
นี่ว่าใส่ อันนี้
เดี๋ยวแม่ให้ดึงเอาแต่ตัวใหญ่ออกตัวเล็กเทคืน
อะไรอยู่โจ้
นี่อ่องเนี่ย
นู่นจับไปแล้วเพียงมาจับปลาแล้ว
นี่ได้ลงนี่เลย
เนี่ย
ตัวเล็กปลาเลยแน่
นี่จะหนู
ตัวเน่
ฮะ โอ้ นี่เนี่ยเอาซีน้ำตัวเอานี่อาเจ้าว่า đãទៅលាកទៀតទៀប
ไปมาเพียง
វារវាមិនណោទេចូលហើយមិនណោទេនេះ
พ่อยังไง เขาเราบอกนี่
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
หมดแล้วแหละ มีข้าวปลานีเข้ามาแล้ว
นี่สั้นใส่ตัวนี้ไว้
เจ้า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 
เจ๊จับใจจะทางเลย
หมดแล้ว
มือใต้เครื่องต้องยืนต้องมือใต้ทะเลใต้ดังๆยืน
เอาไปแช่ก่อน
อยากก็ไม่มุนเยอะ
ตาแช่นี่
รู้จักสั้นเหรอจักสั้น
แต่ใช้มาบิด กูเด้อ ใหญ่มันเราเนี่ยเตี้ยปีองชัยนู่น
เพียงปลาดุกปลาช่อนนั่นบนบาดมือเองนะ
หนูชอบกินปลาดุก
เออโยนลงไป
ดอเลยละ
ไปกับลุงไหม
นี่ดะข้างอันนี้
เดี๋ยวลุงพาไปเที่ยว
เนี่ยเจอบอมดอละนี่เจนอยู่
ท่านจะไปตัวบ้านแล้ว
นี่ ดึงเลย เก่งจังเลยเองสองคน
ตัวจุ่มเลยอันนู้นตัวจุ่มเนาะ
ไอพี่ยาว
จะได้ไหมนี่ปลาลองลุ้นดู ล้มอ่ะไปไหนดึงมันติดเชือกกันอ่ะ เฮ้มันเลื่อน เนี่ยกำลังลากเลยจะได้ปลาไหมต้องลุ้นดู เนาะ ปลา
ข้างขาหน่อยกระนาดมวยเต้ ไปทำไมไปเลยจัง
จะได้ปลาลุ้นดูว่าจะมีปลาไหมในสระน่าจะมีปลาหลากหลายด้วยนะ จะนำไปปรุงอาหารทำกับข้าวพรุ่งนี้เอ้ยมะรืนสินะ8 9ปลาเยอะในนี่นะ ลึกสนาม เรามาลุ้นดูกันท่านผู้ชม
เจอคลาดหาว
มันล้นดูสักครู่หนึ่งจะเห็นปลาหลากหลายสายพันธุ์ ดูจะมีไหมนี่ลองดู โอ้ยน้ำมันลึกด้วยเนาะ
ได้แล้วนะ ไป
นู่นเราตัวบัตรให้
มันลึก
รูดได้ฉลาด
เยอะใช่ไหม อย่ามาลูดเต้ อย่าลูดจึงไปเจียงไม่ลูด
เอา ตัวตรงตัวเลยใช่ไหม
ปูน สองโอ้นู่เลยจ่อ นี่ยังนั่งสนาม ไปจิกไม้แต่
ลองมาลุ้นดูกันว่าจะได้ปลาเยอะไหมดูมันเงียบๆแต่มันก็กระโดด
ขึ้น
ดับไตหาวเฮ้ยเละ
อาวิ่งแน่ตะปูเลย
เจ้าสมอวะ
ว่าข้าง
เจ้าสมอดักกอวะ
ให้มัน
ไปนะลองเลย
โลกจริง
เด็ดแรงนั่นลึงตามเลยเนาะหอย โอ้ โอ้พอเฮ้ย
เอาต้องวันตรง
เจอน้อยเจอน้อย
เดี๋ยวเต้มัดกระ
ปลา
มันโดดระวังดีนะจับมันจะกระโดดข้ามแยงมา ปลาช่อนเหรอเมื่อกี้น่ะ
ไม่เป็นไรดูอยู่
เลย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  ลูกเต้าปีตัวรูปลองดับ
คุณหนูเฮ้ยปลาตัวใหญ่มากเลยน่ะปลาอะไรเมื่อกี้น่ะ มันโดดเก่งจังอ่ะ
ตีเจ้า ยืน
พี่รีบมาเอามา ไปใช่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 ไว้เพียงถือไว้ถือเพียงถือ
นี่มันมีตอไม้ตรงนี้ด้วย
ระวังระวังเพียงถือ
ตอไม้
ปลากำลังจะได้แล้วท่านผู้ชม
แดงพี่น้องมาเลย
อะไรคลิป
น่าจึงนกเรา นี่น่าคือดี น่าจืดน่า
โอ้สีจามอดสีมอดมา
เอ๊ะสนุกที่ไร
เฮ้ย
อะไรลงก็เลยลงก็
ซิวเอา
เอาตีเตียกเรามาตัวนี้
ป้ารือคือของรืออายุค้า
เฮ้ยพอแล้ว
อ่ะนี่ครับ
สีมอด
ดูสิ
วิ่งออกวิ่งออกหนีเลย หนี
ขยับมานี่เพิ่มนี่มา มันจะโดนเขาเกะกะเขาน่ะ
เต็มโรคนี้ไป
รับ หน้ามือโอ้ย
โอ้นั่นมีเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวสมาลงแล้ว
เออลากมานี่แล้วน่ะ
ใส่นกของเปล่าเชิญเลย โอ้น้องดกเมานี่ไง
ลากมาแล้ว
เมาเนาะ
ยังไงจะโดมันมาตู แม่นบ่
โรเมียนเต้มันแต่ตัวยกตัว
ทิ้งทิ้ง
นู่มือ
ทิ้ง
เพียงมานี่มาต้องขยับมานี่มา
ไอ้ปิงบอกไม่เล่นแล้ว
อืม
ดะจับดะ อานาพอดะดะ
เอาพอก้อยก้อย
แต่ทาตรานี่
ใหญ่รู้
ว่าถ้าไตรไตกระทาก็ได้เนาะแม่เมล
โอ้ย
ประตูไรมัน
อาคุณเรมันคุณได้มุกตู้ทะเยงเร
ประตูมันจะนับเรื่อง ไตรไตกระทาก็ได้มันเฮียนท่าประตูอ่าเนี่ยเฮติดเบื่อ
รอยต้นตะเฟืองรอย
ไอ้ที่สำหรับดาวอ่ะใจเจริญลงแต่เย็น
เนี่ยเราเตี้ยแต่ชอบ
เมล
ต้องมาอ้อยเนาะอยู่ซื้อแต่ไตร
หมกปลาซิว
จอยไปเอาถุงมือให้ลุงไปอยู่ทะเลงลุงน่ะ
อร่อยไหม
ลูกเมา
โอ้ยมันทำได้เลยพี่นาบอลมอดเลย มันตะกระสูบลังจับมันบานหมด
งานแต่ประตูบ่มาทั่วนี่ทุ่มเลย
รถที่มารับเฮ้ยรถเย็น
ลุงไหม
เอา
มารับแล้ว
ตัวนี้มันโยปีโต้บ่น่ะอยู่แต่สงอตี
เอา อ่ะปลื้มจุดดอย
ตาแล้วเนาะ
ให้มีชีวิตชีวา
ตัวโดจะโดมัน
แนง
ได้ย้อยตะรุยมุยมันว่า
พี่ไปตู้
ว่าไตรไตรไตรแกล้งบ่มัน
ปลานิลตัวเล็ก
ปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อยเลยอันนี้ไม่เพ่พันต่อ
อืม
ตัวจะเป๊กเออหนูพยาหนูโรเต้า
เยอะผมทุ่มทมตีแค่มาเรียนเองรวมแล้ว ตอนนู้นก็ปล่อยไปวิ่ง เยอะแต่ทุ่มทมเลย นู่นลาบ
โอ้ดุกสองตัวลาบไปแล้ว
เหรอไหนใหญ่มากไหม
โอ้ปีโต
ไหนโอ้ยใช่ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้ยจะได้เวียสับไงไปเลิงมาวา
อ้าวปลาดุกนั่นเหรอปลาดุกตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใบบุญตูสีบาบา
โอ้นี่ไงปลาดุกนี่ไงตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้
ใบตู้
โอ้
ใบตู้นู่ใบตู้บนตู้นู่ต้องโนติดนี่
โน่ไปมัดไว้ที่ไตรนู่
เดี๋ยวตัวที่สองนะดู
นี่เนี่ยตัวที่สอง
มาแค่นี้
โอ้ยซีนู่
ตัวใหญ่มากเลยปลาดุกตัวยักษ์
จะได้เวียมาแค่นี้
ตัวปลาดุกยักษ์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
บิ๊กอุ้ย
บิ๊กอุ้ยเฮ้ย
บิ๊กอุ้ย
อุ้ยเหรอ
ยักษ์มันสี
ระวังโดนมือนะ
ไม่ใช่ถ้าบิ๊กถ้าดุกยักษ์ไม่เหลือปลา
โอ้อันนี้ไม่ใช่ปลาดุกยักษ์ใช่ไหม
ไม่ใช่บิ๊กอุ้ย
อ้าว
ผมไม่ปล่อยดุกยักษ์เพราะมันจะ
ตัวโตมากเลยอ่ะ
มันน้องชะโดไง
มีถุงใดจับมันโนเวียนเอ๊ะ
มีถุงมือจะเอาถุงมือ
จะเสร็จแล้วล่ะรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับงั้นอ่ะ นั่นในเพิ่งเลยนั่นโอ้โหตัวเบ้อเลย กี่ตัวมันก็ได้สามตัวเหรอ
สามแล้ว
พี่โน่
เมียนต้องเมียน
ตัวไงตัวหนึ่งอ่ะ
นั่นน่ะอีกตัวหนึ่ง สามสี่ตัวน่ะดุก
โน่น
ตา
อยู่มันบ้านตี้
ตา เอาตัวเล็กให้หน่อย ตัวเล็กๆ มากอะ
จะไปทำไมตัวเล็กอ่ะ
ไหนจับไปให้ลุงสองสามตัว
โอเค ผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เนี่ย ไอ้รุ่นนี้แหละ รุ่นนั่นแหละ รุ่นในมือลุงนั่นแหละ เอาไปให้ลุงรถ
แม่อยากได้ปลาตัวเล็ก
ไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นหรอก จับมาแล้วหมดแล้วล่ะ
ไม่เห็น
อ้าว